อสมการลอการิทึมนะครับ หลักการถ้า a มากกว่า 1 นะครับ แบบนี้ เราก็สามารถตัดฐานทิ้งได้เลยนะครับ ก็จะเหลือ x มากกว่า y ซึ่งคำตอบก็จะกลายเป็น x มากกว่า y นะครับ เครื่องหมายไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ เครื่องหมายตรงนี้ถ้าเป็นมากกว่า ตรงนี้ก็เป็นมากกว่า ถ้าเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ ก็เป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ แต่ถ้ากรณี2คือ a นะครับ คือฐานอยู่ระหว่าง 0 กับ 1 แบบนี้นะครับ เราก็จะตัดทิ้ง พอตัดทิ้งนะครับ ก็ควรจะเป็น x มากกว่า y แต่ก็จะกลายเป็น x น้อยกว่า y แทนนะครับ นั่นก็คือถ้า a เราอยู่ระหว่าง 0 กับ 1 นะครับสมการจะกลับเครื่องหมายนะครับ จากมากกว่ากลับเป็นน้อยกว่า ตัวอย่างที่ 1 นะครับ แบบนี้เราจะหาตัวหลักก่อนนะครับ หลักการหาตัวหลักของเรา เราก็จะมองก้อนนี้นะครับ ก็คือ log ของ 2x ลบ3นะครับ ฐานด้วย 4 น้อยกว่า log ของ x ลบ1ฐาน 4 นะครับ แบบนี้ฐาน 4 เท่ากันก็ตัดฐานทิ้งนะครับ แต่เนื่องจากว่า 4 มากกว่า 1 นะครับ เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ตัดแล้วก็ไม่ต้องกลับเครื่องหมายนะครับ ก็จะเหลือแค่ 2x ลบ1ลบ3นะครับ น้อยกว่า x ลบ1แค่สมการนะครับ ก็ย้ายไป ย้าย 3 มานะครับ ก็จะกลายเป็น x น้อยกว่าลบ1บวกด้วย3นะครับ ก็คือ x น้อยกว่า 2 อันนี้คือคำตอบของสมการหลักนะครับ ต่อไปเราจะไปหาสมการย่อย สมการย่อยนะครับ ก็อยู่ที่โจทย์แต่ละข้อ อันนี้นะครับ มีสมการย่อยแรกคือตรงนี้ คืออันที่ 1 และสมการย่อย 2 คือตรงนี้นะครับ คืออันที่ 2 อันที่ 1 ของเราก็คือ 2x ลบ3จะต้องมากกว่า 0 นะครับ หลังล็อกต้องมากกว่า 0 เพราะฉะนั้น x ก็เลยมากกว่า3ส่วน2และย่อยที่ 2 นะครับ ย่อยที่ 2 ของเรา นั้นก็คือ สมการนี้นะครับ ก็คือ x ลบ1มากกว่า 0 x ก็จะมากกว่า 1 นะครับ หลังจากนั้นเอา 3 สมการนี้มา intersect กันนะครับ เพราะว่าเส้นจำนวน x ต้องน้อยกว่า 2 นะครับ อันที่ 1 2 อยู่ตรงนี้ น้อยกว่า 2 วิ่งไปทางนี้นะครับ และ x ต้องมากกว่า3ส่วน2ก็คือ 1.5 นะครับ และอันที่ 3 คือ x มากกว่า 1 1 ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเอา 3 อันนี้มา intersect กัน ซึ่งส่วนที่ซ้ำกันก็คือตรงนี้นะครับ ส่วนที่ซ้ำกันก็คือตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อนี้คำตอบก็เลยตอบเปิดของ 1.5 ถึงเปิด 2 นะครับ ข้อที่ 2 นะครับ แบบนี้เราจะหาสมการหลักก่อนนะครับ สมการหลักของเราก็คือโจทย์ที่ว่า log ของ x กำลัง2ลบ x ลบ6นะครับ ฐานด้วย 6 มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แบบนี้ก็ทำการดัน 6 ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปหา 1 ก็จะกลายเป็น 6 กำลัง 1 นะครับ เนื่องจากว่า 6 คือฐานนะครับ และเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เครื่องหมายจะไม่กลับนะครับ เหมือนเดิมเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ อันนี้เป็นการปลดล็อกนะครับ 6 ก็หายไป ล็อกก็จะหายไป ก็จะเหลือแค่ตัวนี้นะครับ ก็จะเหลือแค่ x กำลัง2ลบ x ลบ6นะครับ หลังจากนั้นก็ย้าย 6 ตรงนี้มาฝั่งนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลัง2ลบ x ลบ12 มากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ แยกตัวประกอบก็จะกลายเป็น x กับ x แล้วก็แยก 12 นะครับ ก็จะกลายเป็น 4 กับ 3 เครื่องหมายก็จะกลายเป็นลบกับบวกนะครับ เพราะนั้นคำตอบตรงนี้ก็คือจุดวิกฤตก็คือลบ3กับ 4 นะครับ บวกแล้วก็ลบแล้วก็บวกนะครับ เอาของที่มากกว่า 0 ก็คือฝั่งที่เป็นบวกนะครับ คือ 4 เป็นต้นไป แล้วก็ลบ 3 ไปฝั่งซ้ายนะครับ นี่คือคำตอบของตัวหลัก หลังจากนั้นจะไปหาตัวย่อยนะครับ ตัวย่อยก็คือตัวนี้ แล้วก็ไปหาออกมานะครับ ตัวย่อยของเราก็คือ x กำลัง2ลบ x ลบ 6 จะต้องมากกว่า 0 นะครับ แยกตัวประกอบได้ x กับ x แล้วก็ลบ 3 กับบวก 2 นะครับ มากกว่า 0 แล้วก็สร้างเส้นจำนวนขึ้นมานะครับ จุดวิกฤตก็คือลบ 2 กับ 3 แล้วก็เป็นบวก แล้วก็ลบ แล้วก็บวกนะครับ เรากำลังสนใจของชิ้นหนึ่งที่มากกว่า 0 ก็คือช่วงบวกทั้งคู่ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ตัวที่มากกว่า 3 ขึ้นไปนะครับ กับน้อยกว่าลบ 2 หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวนี้นะครับ กับตัวนี้เอามา intersect กันนะครับ intersect กันก็คือตีเส้นขึ้นมานะครับ ตัวหลักของเราก็คือลบ 3 กับ 4 นะครับ ลบ 3 4 คือตรงนี้ไปทางขวา และ 3 ก็คือลบ 3 คือตรงนี้นะครับ ไปทางซ้าย ต่อไปถ้าเป็นของตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเราจะไปเล่นที่ลบ 2 นะครับ ลบ 2 คือตรงนี้ แล้วก็3นะครับ คือตรงนี้ เป็นช่วงเปิดวิ่งไปทางนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้วิ่งมาทางนี้ เราก็จะเอาส่วนที่ซ้ำกันนะครับ ก็คือตรงนี้ แล้วคือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยตอบลบ infinity ถึงลบ3ปิด union กับปิด4ถึง infinity นะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ